อยู่กับเราช่องพังอุ้มบุญนะคะ วันนี้เราจะมาลองชุดค่ะลองชุดก่อนจะไปงานนะคะ เดี๋ยวมีของฝากด้วยค่ะ
ครับ
ให้คุณพ่อเปิดก่อนมีของฝากมาด้วย
ครับพี่น้องครับขอบคุณ ของฝาก มาให้บ้านน้องบุญนะครับ คุณพี่จุรีรัตน์นะครับ มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพี่จุรีรัตน์นะคะ เป็นอย่างนอกเสียผ่าให้อย่างนอกถ้าเป็นลักษณะจังสิ <laughs> ว่าแม่นสิเสียพ่ออุดติ แกะเลยนะ ดึงเลย ขอบคุณนะคะ
อย่าพูดขึ้นตัวหน่อย
เจ๊หูว่าตัวน้อย
อุ้ย ของมีตังค์ คือ ของมีตังค์
เอ้ย <laughs> ว่าแม่นสิใหญ่ติ
พอดี นี่ก็งาม
เฮียลูกสาวใหญ่
ขอบพระคุณคุณจุติรัตน์มากนะครับโอ้ยไล่ไหม
โอ้โห ไล่บักยางงามเลยค่ะ
ไล่ดีไหม นี่
ออกไปประมาณ3 โมงค่ะ3 โมงค่ะ
เอาสีนี่มาเป็น
เอาล่องเบิงล่องเบิง
ตรวจอยู่นี่ เป็นตรวจ
บ่แม่นสิใหญ่แห้งติ
ตัวนี้วะงาม
ตั้งตั้งตั้งใส่ชุดสวยก่อนเร็วๆใส่ชุดสวยขอบคุณนะคะ
มาละมา
คุณแม่จุรีรัตน์ค่ะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ
นั่น
ลองให้ดูนะคะ
ไปทางไหนวะ
ลองซุปแต่หัวมาเลยน่ะ ขาลูกเจ้าแก่เสียกออกก่อนเป็นอย่าง
เฮ้ยละ เบิ่งพอใส่เบิ่ง เฮ้ย เบิ่ง เจ้ากระเงาหมากระดิ่น เฮ้ยเบิ่งเฮ้ย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจป้าด180ท่านล่ะ ขอบคุณมากๆเลยโอ้88ท่านมันเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ นี่ล่องของมีตังก่อนค่ะ ชุดใหม่ สาวมีตัง จะอีหยังดอกเนาะพออูดกะ มันยุ่มมันยุ่ยอยู่
เออตัวนี้ใส่ง่ายอยู่
ใส่ไงโอ้ย โอ้ยคอกะขา
ยัง
อุ้ย ลูกข่อยจะออกได้บ่ล่ะเจ้าก็ได้เนาะขากะคอ
ใส่บ่ถึงหัว
ดิ
เดี๋ยวนะ
โอ้ยเนาะ เบิ่งขากะข้อใส่อันเดียวกัน เจ้าก็ได้
โอ้ไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้200กว่าท่านล่ะ
ใส่หัว อย่ากัด หัว
เฮ้ย พอกับบ่คือบ่เคยมีชุดงามเลยบ่หูใส่ เอา
ได้แล้ว
<laughs> พอดี พอดีเพียไง <laughs> พอดีเลยค่ะ ชุดขอบคุณนะคะ ชุดสวยๆโอ้ยเกลียดขี้ดินล่ะ <laughs> เอานั่นละนั่นละ
เดี๋ยวแก้วก่อนยางเบิ่งก่อน
ยางเบิ่งก่อนโอ้ยได้ชุดใหม่ละนอนอิดลีดเลยพี่น้องเอ้ย สาวอุ้มบุญโอ้สาวมีตัง
ไป
โอ้ยชุดพอดีเลยค่ะพอดีใส่ได้ดุนอยู่ค่ะนี่ พอดีพอดีโอ้ยเนาะ อันพ่อกับโบหูค่ะ หัวกับขาใส่หมองเดียวกันลูกละดิ้นอยู่ปันหมอลำสิ่งอยู่ โอ้ยตื่นเต้นกับชุดใหม่ มื้อนี้มีตังกับคงสิได้อยู่บ้านค่ะมื้อนี้ให้เฝ้าบ้านสงสัยสิห้องมืดมือละเด้อนี่บ่มีคนอยู่น้องไปก็บ่ได้มา
คือแล้วถึงหางถึงหัวพอดี
เออพอดีพอดี
เอา
โอ้ยเอ้ยอีน้อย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก็โกง หลางามแท้หลางแท้น้ำก็อาบ
น้ำบ่อาบน้ำบ่ท่านได้อาบค่ะ
น้ำก็อาบน้ำก็อาบ
เอาผูกไว้ก่อนผูกไว้ก่อนล่องของ
เดี๋ยวโชว์ชุด ให้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้บุญเบิ่งเบิ่งงามบ่งามบ่
โอ้ยเนาะ
งามบ่โอ้ยขาดเมื่อหลับพี่น้องเอ้ย
มันหนุ่ยปุ๋ยอยู่
งามบ่งามบ่
ปาดขอบคุณท่านผู้ชม300แล้วนะคะ300 แล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจ
เฮ้ยเฮ้ย งามบ่งามบ่
เดี๋ยวอุ้มบุญก็ได้งามคือกันเดี๋ยวพ่อก็สิร้องให้คือกัน
งามงามงาม งามนี่
สวยๆค่ะขอบคุณชุดสวยๆนะคะ ใส่สบายมากเลยค่ะชุดน้องมีตังไม่แน่น บ่คับขี้ผูหรอกค่ะแต่อุ้มบุญนี่รู้สึกว่าสิคับขี้ผูค่ะ
เฮ้ย
ล่องไปแล้วเทียนึง เดี๋ยวใส่พ่ออูดล่องให้เบิ้งค่ะมื้อนี้
งามแห้งดีว่ะ ขอบคุณชุดสวยๆนะครับ
ขอบคุณชุดสวยๆคุณแม่จุรีรัตน์นะคะ
เอ้าเจ้าตัวเองไหนล่ะ
เอาไว้
มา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 
เอาไว้ เดี๋ยวสิลองชุดอุ้มบุญให้พี่น้องได้เบิ้งค่ะ
มามาอย่ากัดอย่ากัด
เดี๋ยว
มาพี่มาพี่
อันนี้รุดลองชุดมีตังนะคะสาวสวยค่ะสาวสวยบ้านตะกลางถอดออกก่อนบ่ถอดบ่ได้ถ้าเจ้าเอาไว้ในมุนอุ้ยปุ้ย
โอ้ย
ถอดก่อนไปยังจังค่อยอันนั่นดึงมาหนาเลยโอ้ยน้อง ลูกสาวกับบ่หูอยู่พี่น้องเอ้ยผุนใหญ่ก็ใหญ่กินก็ได้ห้องก็ดี ห้องปันลูกน้อยไปทางใดก็ห้องน้ำก้นโอ้ยถอดได้หยังน้อ
ยังในชุดไม่เห่า เห่าเพ่งเห่าเพ่ง
ตื่นเต้นค่ะได้ชุดใหม่ลูกสาวก็ได้ชุดใหม่ ทั้งสาวหน่อยสาวใหญ่ ขอบคุณชุดสวยๆนะคะ เอา มาลองเบิง
ชุดใหม่อีกครับ
ชุดใหม่ลูกสาว
สาวสาวใหญ่สาวน้อยสาวกลาง ว่างอยู่แล้วเนาะ
วางน้ำผืนก่อนก็ได้พี่ทั้งพี่ทั้งพี่น่ะดินบ่หลายทั้งพี่ ดินแห้ง
นี่เอาไปยัง เออมาเด้อมาเด้อไปใส่สุดงามเลย
<laughs> วันนี้ FC หมอทุกช่อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ วันนี้จะลองชุดใหม่นะคะ ก่อนจะใส่เดิน เลยเอาเลยเอาเลย
รอพี่น้อง
โอ้ย หันดากใส่ละพี่น้องสิอยู่บ่นี่
ยิงก็หลายแท้ไม่ได้ร่าง
บ่ท่านได้ล่างก็ลองเบิ่งปัดก่อนจักหน่อย มีแนวปัดบ่คุณเศษผ้า
เอาแปลง
เอ้ยเอ้ยเสียกเสียกหน่อย
ได้
ขอบคุณชุดคุณพี่หมีนะคะ ให้อุ้มบุญยืมใส่ก่อนค่ะ เป็นชุดของน้องนาโนขอบคุณนะคะ
เป็นตัวแทน
ขอบคุณนะคะ
เป็นตัวแทนให้นะฮะ
อุ้มบุญจะเป็นตัวแทนใส่ให้ น้องนาโนไม่ได้ไปให้พี่สาวไปแทนค่ะ ใส่เสร็จก็จะซักแล้วก็ส่งคืนเจ้าของเขาค่ะ <laughs> ยืมเขามายืด <laughs> ยืมสวยค่ะมือนี้ยืมสวยจากมือในเด้อค่ะ เด้อต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพี่หมีต้องขอโทษที่น้องนาโนอาจจะไม่ได้ใส่ แต่พี่สาวก็ใส่ให้นะคะ พี่อุ้มจะเป็นนางฟ้าค่ะ นางฟ้า นางฟ้าขี้โพ่ใหญ่ ท้องกับใครๆพี่น้องเอ้ยใส่บ่ได้ต้องหยิบต่อ แต่ใส่ซ้ำเพิ่นให้มากก็ใส่บ่ได้ค่ะ เพราะว่าพุ่งหลาย ต้องแม่ก็เสริมเมื่อวานค่ะ เสริมแม่ก็นั่งเสริมอยู่เมดมือ สิไปถือหมอนค่ะ ลูกสาวต้องไปถือหมอน เดี๋ยวจะบ่เอาออกแน่เดี๋ยวสิถอยใส่
เอาหาหมองมัดก้อนคนนี้
ลูกสาวสิไปถือหมอนค่ะ เพิ่นว่า ถ้าคนใดถือหมอนนี่คือตัวเอกล่ะค่ะ เป็น ถ้าเป็นอันนี้ก็คือ งานบวชนี่เพิ่นว่าถ้าคนใดถือหมอนนี่เพิ่นว่าสิได้เป็นเนื้อคู่สิได้ถือหมอนจะมีคนถือหมอนให้ถ้าบวช <laughs> อุ้มบุญสิไปถือหมอนให้พี่บัวค่ะ
เอา
<laughs> ให้พ่อเสือสิไปถือหมอนให้พ่อเสือ แต่งชุดงามๆไปถือหมอนเลิศแท้น้อชุดเขาก็ได้
เอาเรื่องนี้
โอ้ยสิเลี้ยวบ่น้อลูกข่อย น้อยน้อย ขอบคุณชุดสวยๆจากคุณพี่หมีนะคะ
เอา
น้องนาโนไม่ได้ใส่แต่อุ้มบุญใส่ให้แล้วสวยๆนะคะ
เนี่ย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถือหมอนค่ะ ย่างข่างพี่บัว โอ้เจ้าใส่ผิดอันแล้วนั่นน่ะเบิ่งในเป็นหยังมันคนละอันอันตัวทางใต้
อะไร โอ้ ใส่ข้อ
<laughs> ดึงแน่นๆเลยก็ได้ ดึงให้มันแน่นๆจังหน่อยเพราะว่ายางมันจืด
เดี๋ยวพอจะใส่อยู่ ไม่ได้ละ เออ คือแล้ว
ว่าแต่ใส่สองสินมัดเลย แล้วก็ดึงคนละสินมันจะบ่ยุ่มนะผ้า
พอดี เอานี่นะไม่ยุ่งหรอกเดี๋ยว
เสียกันแม่คือว่างไว้ทั่วเถอะผาดใส่บาก็ได้ตัว มันจะสร้างแถวไปดึงเด่น
เอา เนี่ย โอ้ย
โอ้ยลูกข่อย นิ่งนิ่งนิ่งโอ้ยความสวยความงามน้อยอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆสิแต่งให้งามๆ อย่าว่าตาน้องเด้อยืนบ่อยู่พี่ก็ยืนบ่อยู่คือกันค่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณชุดสวยๆนะคะจากคุณพี่หมีขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องนาโนไม่ได้ใส่แต่อุ้มบุญใส่นะคะใส่คนละสินไหมเจ้ามันจะบ่ได้ยุ่ม ตัวนั้นก็ใส่ตรงกัน
ไปก่อน
บ่เจ้าก็มัดแล้วข้างนึงไว้เลยนั่นน่ะมัดติดไว้เลยน่ะแหม
เอาทั้งนี้ก่อน
มันจะ บ่ได้ยุ่มเสือกมันมีหลายอยู่ ให้มันตรงกันแล้วก็อันนี้ไว้ นั่นมันจะยุ่มถ้าเฮาใส่สองเส้นใส่กัน
เฮ้ย
มันสิบ่ยุ่ม
ตรงนี้ละ
เออพอดี
นี่ละบ่ยุ่มบ่ย่ำยังละ นี่ เฮ็ดปกดากหน่อย ฮะ
โอ้ยอย่าดึงอย่าดึงน้อย
พูดเว้ยเบ้อเบ้อ นั่นนั่นนั่น
<laughs> กระโปรงบาน เออนั่นผาดนั่นจักหน่อย เออบ่ให้เปิด พอดี คักหลายเนาะเจ้า สิขาดบ่บ่ขาดแล้วอะ เอ้ยดึงยางเล่นแล้วพุ่น
พอดีพอดี คือแล้วคือแล้วคือหมอลำแล้วคือแล้ว
บ่ถ้าใส่สองเส้นทั้งไตจะใส่เส้นไผเส้นมันเลยแหมแล้วก็มัดแน่นๆจะได้พอดี
เดี๋ยวก่อน นี่เอา โอ้ยนั่นคัก
เลิศแท้น้อลูกสาว ขาเบิ่งร่องขาเบิ่งพอดีบ่
มากับพอดี
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ลองชุดค่ะลองชุดเตรียมงาน ดอกไม้ด้วยนะแม่ค่ายดอกใหญ่ๆ
เดี๋ยวพออุ่นพระท่านนี่ น้ำมันหมดแล้วนี่
<laughs> เออซ้ำนี่ละเดี๋ยวจะคอยให้เพิ่นเบิ่งย่ำเต็มๆอันนี้กำลัง sample เบิ่ง sample เบิ่งก่อน นี่ข้อเท้าก็ทำใหม่นะคะแม่ค่ายทำใหม่เพราะว่าใหญ่มากเลยค่ะแม่ค่ายก็เลยเอามาหยุ่มจะเอาหมองติดเข้าไปทางในผุนแม่มันจะได้สวยๆบ่เวลาติดน่ะดึงสูดให้มันเข้าไปทางในให้ตูดทั้งอันนี้ออกมาทางนอก ให้มันอยู่มันอยู่ในขา
มันติดเตะนี่แล้ว
ข้อเท้าใหญ่มากเลยค่ะเลยเคยแม่ข่ายก็เลยเอามาแก่ค่ะแก่ยิบยุ่มเขาน้อยนึงให้เขาทางในเวลาดึงค่ะ
เดี๋ยวพออุ่นประทันแล้วเดี๋ยวมาใส่อีก
เดี๋ยวย้ำนั้นจะคอยเติมสวย
เดี๋ยว
แล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เอ้ยน้อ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 ยนั่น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 ปะปะปะ อุ้ย เฮ้ยโมหูจากแนวงามเลยลูกสาว
เฮ้ย เฮ็ดหยังกูรู้อยู่ มานี่
ใส่อีหยังล่ะนั่น
นี่ ตกลงมัน เอา
เขียนคิวในเด้อพุ่นนะ <laughs> พ่ออูดไปเอามงกุฎมาใส่ให้ลูกสาวค่ะ สิเมียนบ่น้อ
เข้ากันบ่พี่น้อง
เซ็กซี่น่ารักคือบ่พี่น้องเอ้ย
คือบ่เพ่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
นู่นน่ะ เข้ากันบ่บัดนี้
เขาอยู่คืออยู่
เขาเลิกบ่
เลิศเลิศค่ะพี่น้อง
เฮ้ย เต้นเต้นเต้น
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเอ้ยเอ้ยเอ้ยซักแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ เฮ้ย